จ้าวลู่ซือก็ไม่รอดถูกขอทานขโมยรูปแอบอ้างลูกสาวป่วยมะเร็ง เมื่อเร็วๆนี้ชาวเน็ตจีนได้โพสต์ภาพลงในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับขอทานรายหนึ่งที่ใช้รูปภาพในวัยเด็กของนักแสดงสาววัย ยี่สิบห้า ปี จ้าวลู่ซือ เพื่อขอเงินรับบริจาคบนท้องถนน ในวิดีโอนี้มีชายคนหนึ่งปลอมตัวเป็นพ่อที่มีลูกสาวป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว กำลังคุกเข่าอยู่บนพื้นข้างๆ เขามีป้ายเขียนว่าช่วยชีวิตเด็กน้อยคนนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีรูปถ่ายของจ้าวลู่ซือตอนที่เธอยังอยู่ชั้นมัธยมอีกด้วย บนป้ายมีเรื่องราวที่น่าเศร้าที่อ้างว่าลูกสาวของเขาป่วยหนักและต้องการเงินอีกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวนสำหรับการผ่าตัด ชาวเน็ตจำนวนมากเรียกร้องให้คนอื่นๆระมัดระวังและระวังการหลอกลวงช่วยเหลือผู้อื่น หลังจากประเด็นดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป สำนักข่าวดังก็ได้ลงพื้นที่สัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่บริเวณนั้น โดยมีการเปิดเผยว่าชายหนุ่มรายนี้ตั้งจุดขอทานวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา และขอทานอยู่เพียงแค่ สิบ นาทีเศษๆเท่านั้น ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ชายหนุ่มคนนี้มานั่งขอทาน และจะแจ้งตำรวจหากเขากลับมาอีก